สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถักชุดให้น้องกันนะคะ เป็นชุดเอี้ยมค่ะ นี่ค่ะ ใช้ไหมพรมสี่พายค่ะ วันนี้แอดมินใช้เป็นสีม่วงนี่นะคะ แต่เพื่อนๆเลือกสีสันได้เลยนะคะ แล้วก็กระดุม กระดุมเนี่ยแอดมินใช้เป็นขนาด ประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ เข็มถักก็จะใช้เป็นเบอร์สามเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้เองค่ะ แล้วก็จะมีเข็มนะคะ เข็มเย็บ เข็มเย็บ เย็บกระดุม เย็บไหมซ่อนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาถักกันนะคะ เริ่มต้นเราจะถักขากางเกงกันก่อนนะคะ จะถักขากางเกงสองข้าง แล้วก็ถัก เชื่อมต่อกันนะคะ ขึ้นเป็นตัว ตัว ตัวเอี้ยมนะคะ ขากางเกงนะคะ เราจะเริ่มต้นถักโซ่ ยี่สิบสอง นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็พัน พันเข็ม เอ้ย พันไหมไปที่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไป จับดึงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถักโซ่นะคะ ยี่สิบสอง นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ พอได้ ยี่สิบสอง โซ่ เพื่อนๆก็มาจับ จับให้เขาเป็นวงกลมอะค่ะ แทงไปที่หลักแรก แล้วก็ควักไหมมา ลอดห่วง ลอดห่วงโซ่ที่ ยี่สิบสอง อะค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง เราจะถัก F F นะคะ ก็คือการพันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง แล้วก็แทงลงไปที่ หลักแรกเนี่ยค่ะ ส่วนไหมตอนที่ดึงตอนที่เริ่มงานนะคะ เราก็จะ วางไว้ตรงกลางนะคะ เราจะถักไปแล้วก็ซ่อนไป แล้วก็เพื่อนๆก็ควักไหมขึ้นมา เราจะได้สามห่วงแบบนี้นะคะ เราจะปิดทีละสองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ F นะคะ ถักแบบนี้นะคะ ถักไปจนครบ ตัวโซ่ที่เราขึ้นไว้ก็เราก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง F นะคะ เนี่ยค่ะ ไหมตรง ไหมตอนที่เริ่มต้นเราก็ซ่อนไว้นะคะ พาดไว้ตรงกลางแล้วก็ ตอนถักมันก็จะถูกซ่อนไว้นะ เราก็ได้ไม่ต้องมาเย็บซ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปนะคะ จนครบ ยี่สิบสอง ค่ะ เราถักมาเรื่อยๆนะคะ จนครบวงเขาเนี่ยค่ะ ก็จะครบ ยี่สิบสอง เอฟ นะคะ พอครบ ยี่สิบสอง เอฟ แถวแรกเพื่อนๆก็แทงไปที่ หลักแรกเลยเนี่ยค่ะ หลักแรกของ ของ F อันแรกอะนะคะ แล้วก็ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถัก ถักอีกหนึ่งแถวค่ะ ด้วย ยี่สิบสอง เอฟ นะคะ วิธีการถักเริ่มต้นก็คือขึ้นถักโซ่ก่อนสองโซ่แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ถักไปอีก ลงไปที่ที่หลักแต่ละหลักอะค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง นะคะ อ่า เพื่อนๆถักไปอีกหนึ่งแถวนะคะ ยี่สิบสอง เอฟ ค่ะ ครบสองแถวแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จบหลักสุดท้ายเราก็ปิดงาน ควักไหมมาลอดห่วงนะคะ ทีนี้เพื่อนๆต้องถักขากางเกงแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งข้างนะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสองข้างเนี่ยค่ะ มาต่อกันนะคะ เพื่อนๆถักมาให้ครบสองข้างนะคะ ข้างแรกเนี่ยก็ปิดงานแล้วก็ตัดไหมไปได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนข้างที่เรากำลังถักอยู่เนี่ยค่ะ หลังจากปิดงานแล้วนะคะ เราจะด้วยโซ่นะคะ ทั้งหมดแปดโซ่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ถักโซ่ต่อจากขาข้างที่สองได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเอาขาข้างแรกอะค่ะ ที่เราถักอีกข้างหนึ่งไว้นะคะ มาแทงไปตรงที่เขาจบอะค่ะ แล้วก็ควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วง ห่วงโซ่ที่แปดที่เราถักไว้นะคะ แล้วก็ขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยการถักโซ่สองแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆถัก F อะค่ะ ถักวนรอบขาเนี้ยค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง F นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถัก ถัก F รอบรอบขานี้ก่อนนะคะ ยี่สิบสอง แล้วเดี๋ยวตรง ตรง ตรงรอยต่อเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาถัก พร้อมเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถักตรงนี้ไปก่อนนะคะ ยี่สิบสอง เอฟ นะ ไหมตรงที่เหลืออยู่อะค่ะ ก็พาดไว้ตรงกลางค่ะ ถักไปซ่อนไปนะคะ ขาแรกถักมาถึง ยี่สิบสอง แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักตรงโซ่ที่เรา เชื่อมต่อขาไว้นะคะ เราก็จะถักด้วย F อะค่ะ เหมือนเดิม ลงไปบนโซ่เราก็จะได้ทั้งหมด แปด นะคะ แปด F นะคะ หนึ่ง เพื่อนๆจับเขาหงายขึ้นแบบนี้ก็ได้ เราจะได้เห็นลายโซ่ชัดเจนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เจ็ดนะคะ แล้วก็แปด มันก็จะมาชนอีกหนึ่งขานะคะ พอมาถึงขาที่สอง เพื่อนๆก็ถัก F วนขาไปอีก ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง F ค่ะ วนไปให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอ กลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เรามาถักต่อกันนะคะ ตรงรอยต่อเนี่ยค่ะ มาครบ ยี่สิบสอง F แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะถักกลับไป ในบนที่เรามาเชื่อมต่อค่ะ เพื่อนๆหงายเขาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะถักไปอีกทั้งหมด แปด F นะคะ ก็ถักไปบนหลักได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ ทีนี้พอเวลาปิดงานนะคะ เราก็มาแทงตรงที่เราถักโซ่ขึ้นมาตอนเราเริ่มต้นแถวนะคะ แทงไปบนโซ่ข้างบนเลยค่ะ แล้วก็ควักไหมมาลอดห่วง ทุกครั้งที่ปิดก็จะปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเริ่มต้นแถวใหม่ก็ต้องถักโซ่สองโซ่นะคะ ทีนี้เราก็จะได้รอบงานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวกแปด บวกแปด เดี๋ยวนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็เป็น สี่สิบสี่ แปด บวกแปด เป็น สิบหก สี่สิบสี่ ห้าสิบ เป็น หกสิบ นะคะ เพื่อนๆถัก F มาค่ะ รอบเลยค่ะ รอบงานเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดแถวละ หกสิบ F นะคะ ถักไปจนถึง นับไปจนถึงแถวที่ เดี๋ยวนะคะ สอง เราถักอีก สิบ นับไปถึงแถวที่ สิบสอง นะคะ นับง่ายๆเลยค่ะ แถวใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็พอถึงแถวที่ สิบสอง ถัก F รอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ นี่ค่ะ ถักมาครบ สิบสอง แถวแล้วนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ พอจบแถวที่ สิบสอง เพื่อนๆก็ปิดงานนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเย็บซ่อนนะคะ ไหมในส่วนนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำตัว ตัวเสื้อด้านหน้าที่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เอ่อ เอาแบบง่ายๆเลยก็ได้ค่ะ เพื่อนๆพับนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะใช้ด้านที่ตัดไหมเนี่ยไว้ด้านหลังนะคะ พับครึ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แทงเข็มไปตรงกลางก่อนนะคะ ทีนี้เราจะนับจากตรงกลางเนี่ยค่ะ ไปด้านนี้สิบ ด้านนี้สิบนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเข็มกลัดแบบนี้นะคะ ก็เอาเข็มกลัดมาช่วยกลัดได้ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ไหมพรมสี่พายเนี่ยค่ะ เศษไหมนะคะ เอามาเกี่ยวทำเป็นตำแหน่งไว้นะคะ เดี๋ยวมินจะนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตำแหน่งนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตำแหน่งตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มถัก ถักจากตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา เอาไหมพรมมาค่ะ มาถักต่อ ไปที่ตำแหน่งนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาไหมมาถัก โซ่หนึ่ง ถักตรงนี้ค่ะ เราจะถักด้วย x อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ แทงไปที่จุดเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถัก x หนึ่ง x สอง ส่วนไหมที่เอามาต่อค่ะ เราก็ทาบไว้ตรงกลางนะคะ เราจะถักไปซ่อนไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มันต้องได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ โผล่ขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วเพื่อนๆถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราจะพลิกงานกลับแบบนี้ มาเป็นของด้านหลังอย่างนี้นะคะ แถวนี้เป็นแถวที่สอง เราจะถักด้วย x แล้วก็ a ก่อนค่ะ x แล้วก็ a แล้วก็ตามด้วย หก x a ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ a แล้วก็ตามด้วย เจ็ด x แล้วก็ a ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ a แล้วก็เหลือหลักหนึ่งนะคะ ถัก x ค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง พลิกงานกลับนะคะ ถัก x แล้วก็ a ตามด้วย ห้า x a ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ a แล้วก็ ห้า x a อีกหนึ่งชุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ a เหลือหนึ่งหลักถัก x นะคะ ถักโซ่หนึ่ง พลิกงานกลับ ถักด้วย x แล้วก็ a ตามด้วย สี่ เอ็กซ์ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ A ตามด้วย สาม เอ็กซ์ เอ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ A เหลือหนึ่งหลักถัก X นะคะ ถักโซ่หนึ่งพลิกงานกลับค่ะ ถัก X แล้วก็ A ตามด้วย สอง เอ็กซ์ เอ หนึ่ง สอง แล้วก็ A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ เอ อีกหนึ่งชุด หนึ่ง สอง A เหลือหนึ่งหลักถัก X ค่ะ ถักโซ่หนึ่งพลิกงานกลับ ทีนี้เราจะถัก X อย่างเดียว อีกหนึ่งแถวค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะได้ทั้งหมด เก้า เอ็กซ์ นะคะ นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ ตัว เสื้อ แบบนี้นะคะะเดี๋ยวเรามาถักสาย สายเอี้ยมกันนะคะ อีลืมบอกนะคะ เพื่อนๆในส่วนของที่เราจบงานแล้วอะค่ะ เพื่อนๆตัดไหม ตัดไหมทิ้งสัก ประมาณคืบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้มาเย็บกระดุมติดตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ถักในส่วนสายสายเอี้ยมนะคะ เพื่อนๆเอาหันมาด้านหลังนะคะ นี้เราก็จะดูจุดตรงกลาง อันนี้กะเอาก็ได้เนาะ กะเอาด้วยสายตานี่ค่ะ ที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ เพื่อนๆเราจะถัก X อะค่ะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ ให้ให้ครอบตรงกลางเนี่ย มันก็จะได้ทั้งหมด ห้า เอ็กซ์ เนาะ อ่า ตรงนี้เป็นตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่ค่ะ เกี่ยว เกี่ยวไหมมานะคะ ถัก X แล้วก็อันนี้เป็นไหมที่ เหลือไว้เมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวเราถักซ่อนไปด้วยเลย เห็นนะคะ ไหม ไหมอันแรกเหลือเราจะบิดมาด้านนี้ ส่วนอันนี้คือไหมที่เราเอามาต่อ ถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ทีนี้ ไหม ที่ซ่อนไว้เราก็ตัด ทั้งสองฝั่งเลย เราก็ไม่ต้องเย็บ ซ่อนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆถัก X เอ้ยขอโทษค่ะ ถักโซ่ยี่สิบโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดละ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พอได้ยี่สิบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวห่วง ที่เราจะคล้องตัวกระดุมนะคะ แต่มินขอลองสักหกนะคะ หก หกโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะลองดูว่ามันใส่ได้ไหม แต่มันยืดได้ มันน่าจะได้นะคะ เอา เอาเจ็ดแล้วกันค่ะ ถักมาอีกหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นับถอยหลังไปนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปถัก X ลงบนโซ่ที่ ถอยหลังไปอะค่ะ โซ่ที่เจ็ด หนึ่ง เราก็ถัก X กลับเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราจะได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ พอได้ยี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวนะคะ แอดมินดูนิดนึง มันจะต้องบิด พอได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาปิด ปิดงานตรงที่ ตรงที่หลัก หลักแรกที่เราถัก X ขึ้นไปอะค่ะ แทง แทงเข็มเข้าไปนะคะ แล้วก็ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะ นี่ก็ได้หนึ่งสายละ ต่อไปเพื่อนๆพลิกงานกลับนะ พลิกงานกลับถัก ถัก X แบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ มันจะไปต่ออีกข้างหนึ่ง อ่า น่าจะต่อไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราเย็บซ่อนแล้วกันค่ะ เพื่อนๆตัดไหมเลยนะคะ เสร็จแล้ว มาต่อไหมที่ด้านนี้ค่ะ จะดูแบบรุงรังหน่อยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่ อ่า ยี่สิบเจ็ด เนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ถอยมาที่โซ่ที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ถัก X กลับนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ทีนี้ ในส่วนอันนี้นะคะ พอลงมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะปิดงาน เดี๋ยวมินดูมุมนิดนึง เพื่อนพลิกมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ มา มาด้าน ด้านหลัง เราก็มาปิดงานเหมือนกับเมื่อกี้ค่ะ แทงไปที่ หลักแรก แล้วก็ถักโซ่หนึ่งดึงไหมขึ้น เราก็จะได้สาย เอี้ยมสองฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บกระดุมติดด้านหน้าก่อนนะคะ เอาด้านที่เราเหลือไหมไว้ก่อนนะ เพื่อนๆก็เอาเข็มมาร้อยได้เลยค่ะ แล้วก็แทงไปตรง แทงเข้าไปด้านในก่อน เอากระดุมมาเลยค่ะ เนี่ยเราจะติดประมาณนี้นะ เย็บเสร็จแล้วเราก็ปิดงานเลยค่ะ ซ่อนไหมนะคะ เวลาซ่อนไหมเราก็แทงไปตามลายที่เราถักไว้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราไม่มีไหมเนาะ เราก็ตัดไหมมาประมาณนี้ค่ะ คืบนิดๆ แล้วก็มาร้อย ขมวดปม แล้วก็เอากระดุมมาทาบ วางไว้ตำแหน่งแบบใกล้ เอ่อ ใกล้ พอๆกันนะคะ แล้วก็แทงเย็บเลย ต่อไปเราก็จะเย็บ ในส่วนไหม ด้านหลังนะคะ ที่เราเหลือไว้เดี๋ยวเราเย็บเก็บงานซ่อนไหมนะ เหลืออีกสองเส้น อีกหนึ่งเส้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่กันค่ะ ลองใส่กันนะคะ หวังว่าจะพอดีนะ นี่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของสายเดี๋ยวแอดมินดูก่อนนะ เราก็กะว่ามันน่าจะพอดี อ่า ได้พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ อ่ะ พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ <laughs> ได้แล้วน้องหมีใส่เอี้ยม ถ้าตรงนี้มันหลวมนะคะเพื่อนๆ ใช้วิธีพาดแบบ พาดแบบกากบาทก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าหมายถึงถ้าถักมาแล้วมันตรงสายมันดูหลวมๆอะค่ะ นี่ค่ะ แต่ของแอดมินโอเคเลยค่ะ แล้วก็ยังนั่งได้ นั่งได้ไหม อ๋อ พอใส่ชุดแล้วจะนั่งไม่ได้ เพราะว่ามันจะติด ตรงขากางเกงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็น่ารักดีค่ะ ไปอีกแบบหนึ่ง ทีนี้ถ้าใครจะมีอะไรมาตกแต่งติดตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่างพวกไอ้อะไรอะ เรซิน เรซินติดประดับอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอแอดมินลองดูก่อนนะคะ เนี่ย อันที่แอดมินมีค่ะ ที่เคยทำ คลิปไป เนี่ย อย่างเงี้ย สมมติ เอาคิตตี้มาติดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ติดก็ได้แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆลองถักดูนะคะ ใส่ชุดก็น่ารักดีค่ะ ไม่ใส่ก็น่ารักนะคะ น้องตัวนี้ สีสันชุดก็เลือกเอาได้เอง เอ่อ เองได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ลองถักดูค่ะ ยังไงแอดมินฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ ให้ทางช่องนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขสนุกกับงานถักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ